สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง moondragon นะคะ คลิปนี้นะคะ หัวข้อในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นหัวข้อรักทางไกลนะคะ หรือคนที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไม่ชัดเจนมากนะคะ มันยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ เรามาเปิดไพ่ดูกันนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไง แล้วสถานการณ์ที่เขาทำอยู่ในตอนนี้ แล้วก็สถานการณ์ที่เขาคาดหวังถึงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกับคุณเนี่ย มันมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนนะคะโอเค วันนี้มีให้เลือกด้วยกันสามกองนะคะ มี หนึ่ง นกขุนทองนะคะ กองที่สอง นกอีล้ำ กองที่สาม นกกวักนะคะ ถ้าเกิดไพ่กองไหนหรือนกตัวไหนที่มันดึงดูดสายตา ดึงดูดใจให้ไปมองดึงดูดคุณมากที่สุดเนี่ย ก็ให้เลือกกองนั้นนะคะ แล้วเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ นกขุนทอง นกขุนทองนะคะ Oracle นะคะ Finance and Career Healing Family Issue โอเค เรียงแบบนี้ สัญลักษณ์ที่จับได้นะคะ มีหัวสิงโต ยู เอฟ โอ มีดซ่อมนะคะ นางเงือกหันหลัง ไมโครโฟน แล้วก็เป็นตะปูที่ที่เป็น เอ่อ มันพันกันอยู่นะคะ เป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำนะคะ แล้วก็มีกระท่อมด้วยนะ คู่กันเลยอะ่ะ กระท่อมแล้วก็บ่อน้ำนะคะ หอยทาก รูปโลกนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัว F ตัว F ตัว O แล้วก็ตัว N และอีกอันหนึ่งเป็นตัว T นะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ใครที่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลานะคะ ไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันนะ Ten of Cups Six of Swords Five of Pentacles Devil The Wheel โอเค เดี๋ยวมา clarify ไพ่เพิ่มนะคะ Clarify Ten of Cups ค่ะ Judgment แปดไม้ Ace of Pentacles Six of Wands The Fool ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คาดหวังการมีอนาคต คาดหวังการได้อยู่ด้วยกันนะคะ อย่างครอบครัว คาดหวังการแต่งงาน หรือการอยู่ด้วยกันก่อนที่จะแต่งงานนะคะ มันเป็นเหมือนมีสิ่งไหนในตัวเขาหรือตัวคุณที่ดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่นะคะ บางคนอาจจะชอบรูปร่างหน้าตา บางคนอาจจะชอบหุ่นชอบกล้ามหรืออะไร มันจะต้องมีสักสิ่งอย่างสิ่งอย่างหนึ่งนะคะ ที่มันมีเสน่ห์สำหรับกันและกันอยู่นะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ บางคนอาจจะชอบที่เขามีเสน่ห์การทำอาหาร หรือว่าเป็นคนที่ลุยงานนะคะ เป็นคนที่จริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไปได้ทุกอย่างนะคะ คือต้องมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดนะคะ ที่ทำให้คุณชอบในตัวเขามากนะคะ เป็นอะไรที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจริงจังนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความเป็นครอบครัวเหมือนที่คุณต้องการนะคะ แต่ในตอนนี้ที่แยกกันอยู่นะคะ และในอนาคตก็ยังคงแยกกันอยู่อยู่นะคะ เพราะว่าต้องเขาต้องการสร้างฐานะครอบครัวให้มันมั่นคงก่อนนะคะ ต้องการสร้างหลักประกันในชีวิตนะคะ เมื่อเวลาที่เขาเลือกที่จะมาอยู่กับคุณแล้ว ตัวเขาจะได้ไม่ล้มลงนะคะ เขาต้องการสิ่งที่ยึดเหนี่ยวอะค่ะ ต้องการให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกอย่างก่อนนะคะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยตอนนี้กำลังพุ่งเป้าไปที่การงานและการเงิน เป็นสิ่งที่เขาโฟกัสหลักๆเลยในตอนนี้ค่ะ แล้วเป็นสิ่งที่เขาต้องการที่จะรีบรีบทำให้มันประสบความสำเร็จไวๆ เพื่อที่เขาจะได้พักนะคะ แล้วก็มาเสพใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจริงๆกับเขาสักทีอะค่ะ ความสัมพันธ์ในตอนนี้ก็คือเหมือนต่างคนเนี่ยจะต้อง หาเวลาให้ตัวเองค่ะ ทำให้ตัวเองเนี่ยดูมีคุณค่า ดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ทำสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ โดยที่คุณกับเขาเนี่ยก็ทำให้ทุกวันมีความสุขนะคะ คือไม่ได้ทำให้เรื่องในการสนทนากันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยที่รู้ตัวว่าขี้งอนน้อยใจ ก็ให้ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณต้องทำตัวให้มีเสน่ห์ก่อนนะคะ แล้วเขาเนี่ยเขาหลงรักตัวคุณอยู่แล้วนะคะ ในตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆก็คืออย่าทำให้เขาเบื่อนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เขาโฟกัสเรื่องงานเป็นหลัก ถ้าเกิดเขาเบื่อหรือเขาคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นภาระอะค่ะ เขาเองเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่เขาจะติดต่อคุณน้อยลงได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดใครที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วเนี่ย ก็ให้คงความสัมพันธ์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำชีวิตของคุณเนี่ยให้ดูมีเสน่ห์มีออร่า แล้วหน้าที่การงานของคุณก็เหมือนกันนะคะ ทำให้มันประสบความสำเร็จนะคะ ให้เขาได้ไปพูดกับใครให้มันแบบ คือเหมือนกับความสำเร็จของเขา ความสำเร็จของคุณมันต้องมาควบคู่กันนะคะ แล้วการที่เขาจะได้เลือกที่จะมาอยู่กับคุณใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันน่ะ มันดูเหมือนกับมีค่าสำหรับเขามากกว่า การที่เขาประสบความสำเร็จคนเดียวแล้วต้องมาเลี้ยงดูคุณนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มของอนาคตกันบ้างนะคะ แนวโน้มอนาคตแล้วก็บทสรุปนะคะ Ten of Wands Four of Cups The Star Four of Wands The Hierophant โอเค แต่แค่นี้ก็น่าจะชัดเจนแล้วนะคะ แต่ขอเปิดไพ่เพิ่มแล้วกันนะคะ เผื่อจะมีอะไรแนะนำบ้าง The Lover Seven of Cups Queen of Cups Nine of Wands King of Wands ในอนาคตนี้นะคะ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ แล้วคุณต้อง ต่อสู้กับความเหงานะคะ ต่อสู้กับ ความคิดที่มันดูแบบขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะ ตัวคุณอาจจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ แล้วบางทีอาจจะรู้สึกว่างเปล่านะคะ รู้สึกว่า อดีตที่ผ่านมากับปัจจุบันแล้วก็อนาคตอะค่ะ มัน มันดูห่างไกลจากสิ่งที่จะจับจ้องจะจับต้องได้อะค่ะ แต่ในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดคุณโฟกัสไปที่สิ่งที่ดีๆนะคะ สิ่งที่ สิ่งที่จะสามารถดึงดูด สถานการณ์ที่มันดีกว่านี้เข้ามาได้ค่ะ ให้โฟกัสที่คุณไปยืนอยู่ที่จุดนั้นแล้วนะคะ แล้วในอนาคตเนี่ย คุณจะสามารถมีสร้างทุกอย่างขึ้นมาได้ค่ะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันเหมือนกันนะคะ เขาเนี่ยคะรักคุณนะคะ แล้วเขาก็อยากจะเห็นตัวคุณที่รักตัวคุณเองเหมือนกันนะคะ เขาอยากจะให้คุณมองตัวเองให้มีค่า มองทุกสิ่งให้มีค่ามีราคานะคะ เหมือนกับเป็นสิ่งของที่ซื้อไม่ได้ด้วยเงินนะคะ เขาอยากให้คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจ เลือกสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ แล้วก็ทำมันให้เกิดความสำเร็จ ทำมันให้เกิดผลนะคะ คือ ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่คุณทำแล้วมีความสุขนะคะ แล้ว เหมือนกับตั้งใจที่จะเล่าให้เขาฟังค่ะ แล้วก็เล่าให้เขาฟังอย่างมีรอยยิ้มมีความสุขนะคะ เขาจะหลงรักคุณที่เป็นแบบนี้อะค่ะ คือมีอะไรที่ทำกิจกรรมเวลาไหนเวลาว่าง หรือเป็นเวลาที่คุณโฟกัสงานอดิเรกงานบางสิ่งที่คุณมี passion ต่อมันนะคะ แล้วคุณไปบอกเล่าให้เขาฟังด้วยความปลาบปลื้มใจ บอกเล่าให้เขาฟังด้วยความรู้สึกตื่นเต้น ความยินดีอะไรประมาณนี้ แล้วเขาจะรู้สึกหลงรัก แล้วก็เห็นว่าตัวคุณเนี่ยมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนน่ารักสำหรับเขาอะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ กองที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาต่อกันที่กองที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกนกอีลัมนะคะ กองที่สอง Honeymoon Worth Waiting for สัญลักษณ์ที่จับขึ้นมาได้นะคะ เป็นรูป Third Eye ขวดน้ำหอม เป็นรูป เปลือกหอยนะคะ หอยสัง เป็นรูปเกล็ดหิมะนะคะ บ่อน้ำนะ แล้วก็กล้องส่องทางไกล รูปนกตัวเล็กๆนะคะ เกาะอยู่บนกิ่งไม้ รูปแก้วน้ำส้ม ตัวอักษรเป็นตัว U แล้วก็ตัว Q นะคะ โอเค ขอเปิดไพ่ดูสถานการณ์ของคุณกับเขานะคะ สถานการณ์ปัจจุบัน สถานการณ์ความรักของคนทางไกลนะคะ คนที่ไม่ได้พักอาศัยอยู่ด้วยกัน Queen of Wands Nine of Wands Temperance Seven of Cups The Tower Ace of Cups Two of Wands King of Swords Eight of Cups Six of Swords ความสัมพันธ์นะคะ มันอาจจะดูไม่จริงจังกันเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับช่วงแรกๆที่คบกันนะ จีบกันเร็วนะคะ คบกันเร็วนะคะ แล้วก็มีความผูกพันกันเร็วนะคะ คือเหมือนกับ energy เหมือนคนที่เป็นเนื้อเป็นคู่กันนะคะ แต่มันไม่ใช่คู่เนื้อคู่ มันเป็นแบบเหมือนคู่กรรมคู่เวรกัน <laughs> หรือเป็นแบบว่าเป็นคู่จรนะคะ เป็นคู่ชั่วคราวนะคะ ที่ได้มาเจอกันนะคะ แต่ณที่นี้เนี่ยมันก็สามารถจะเป็นคู่กันจริงๆได้เหมือนกัน แต่ว่าพลังงานที่เป็นอยู่นะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะยากค่ะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับมามาหายหายไปไปมามา มันเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะ เหมือนกับอารมณ์แปรปรวนผันผวนนะคะ นึกอยากจะมาก็มา นึกอยากจะไปก็ไป นึกอยากจะไม่สนใจก็ไม่สนใจนะคะ วันไหนอยากเกิดอยากจะสนใจขึ้นมาเนี่ย ก็สนใจเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ มัน มันมีเหตุนะคะ มาจากการที่ ต่างฝ่ายเนี่ยก็ต่างรักตัวเองนะคะ ต่าง เห็นตัวเองเนี่ยเป็นหลักนะคะ เหมือนกับทุกวงโคจรเนี่ย โคจรอยู่แค่เขากับคุณนะคะ เมื่อตอนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็รู้สึก อาจจะรู้สึกหงุดหงิด รู้สึกเศร้า รู้สึกคล้ายๆกับรอนะคะ ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่ ก็ บางทีเนี่ย ถ้าเปลี่ยนจากการรอนะคะ เป็นการ หันมาดูแลตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปกังวลว่าเขาจะมาเมื่อไหร่เนี่ย มันจะดีกว่านี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะจบลงได้เมื่อไหร่ก็ตาม มันไม่มีสัญญาณอะไรบ่งบอกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูไพ่ถึงอนาคตข้างหน้ากันนะคะ The Wheel The Moon Ten of Wands Three of Swords Four of Swords The Star King of Cups Ace of Wands Judgment The Hangman นะคะ โอ้หล่นมาครบห้าใบพอดี อ่า สถานการณ์ในอนาคตนะคะ ไพ่ก็ขึ้นมาบอกว่าตัวคุณนะคะ อย่าไปกังวลถึง ถึงเรื่อง ตัวบุคคลมากกว่าเรื่องการพัฒนาจิตใจตัวเองนะคะ คุณต้อง พัฒนาตัวเองจากข้างในจิตใจลึกๆนะคะ แล้วก็ กังวลถึงอนาคตตอนที่คุณอยู่คนเดียว ตอนที่คุณ ไม่มีเขาแล้วอะค่ะ คือไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลิกกับคุณหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ หมายความว่าให้คุณเนี่ยพัฒนาตัวเองมาจาก ตัวเอง สมมุติว่าถ้าเกิดคุณยังคบกับเขาอยู่นะคะ ตัวคุณก็จะเป็นคนที่มีจิตใจดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เหมือนกับเปิดรู้นะคะ เรียนรู้สิ่งต่างๆ เข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิตนะคะ เข้าใจถึงการเป็นอยู่ การคงอยู่ของธรรมชาติของสิ่งต่างๆ มีเหตุผลแล้วก็ที่มาที่ไปนะคะ โดยที่บางทีคุณอาจจะเข้าใจแล้วก็รู้สึกได้ลึกซึ้งมากกว่าคนอื่นๆทั่วไปที่เขาไม่เข้าใจสัจธรรมพวกนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามาถึงเรื่องด้านความรักนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณได้เลิกกับเขาจริงเนี่ย อืม ไพ่ก็หมายความว่าคุณเองก็ยังมีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เพราะตัวคุณเองเนี่ย รู้ซึ้งถึงสัจธรรมข้อนี้อยู่แล้วนะคะ มีพบก็ต้องมีจากนะคะ มีรักก็ต้องมีเลิกรักนะคะ คุณเองก็จะ ไม่ได้กังวลกับสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วไม่ได้ทำให้ตัวคุณเองมีความสุขมากขึ้นกว่าตอนที่คุณอยู่คนเดียวเนี่ย คุณก็จะสามารถทำใจได้ง่ายๆเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ฝึกทางด้านจิตใจเหมือนที่บอกไปที่ที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้นะคะ คุณจะรู้สึกทุกข์ รู้สึกเครียด แล้วก็รู้สึกจนแต้มอะค่ะ คือหาทางออกไม่เจอนะคะ คุณจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ การที่คุณฝึกตัวเองได้นะคะ ถ้าคุณฝึกตัวเองได้ มันจะนำพาสิ่งที่ดีๆนะคะ แล้วเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับ เหมือนกับติดกับในตัวคุณนะคะ ติดกับหลงรักนะคะ แล้วก็จะมาอยู่กับคุณนะคะ แล้วเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่มันต้องใช้เวลานานนะ อืม มันต้องใช้เวลานานนะคะ คุณต้อง คุณต้องฝึกจิตใจของคุณให้สำเร็จก่อนนะคะ รักตัวเองได้ รักคนอื่นได้นะคะ เยียวยาจิตใจตัวเองมาแล้วนะคะ แล้วตัวคุณจะ ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าตัวเขานะคะ ตัวคุณจะมีจิตใจ มีวุฒิภาวะอะไรที่เป็นผู้ใหญ่กว่าเขานะคะ แล้วเขาจะเกรงใจ แล้วเขาจะทนุถนอม แล้วก็ดูแลคุณนะคะ เหมือนกับ เปลี่ยนเขาให้เป็นอีกคนนึงได้จากการฝึกจิตใจของคุณเองนะคะ อันนี้นะคะ ไม่เชื่อก็ต้องลองดูนะ โอเคนะคะ กองนี้ขอจบเพียงเท่านี้ เรามาต่อที่กองสุดท้ายค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองสุดท้าย นกกวักนะคะ True Love Separation ได้รูปรังนกนะคะ ที่มีไข่นกอยู่นะ แล้วก็ยูนิคอร์นนะคะ เป็นรูปนางฟ้าที่กำลังอธิษฐานนะคะ หรือเป็นตัวคนก็ได้ที่กำลังอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะ แล้วก็เป็นรูปนกนะคะ นกตัวเล็กๆเนี่ยก็คู่กับกรงนก เอ่อ คู่กับรังนกพอดี แล้วก็เป็นรูปตะปูนะคะ ที่มัน ที่มันเกี่ยวกันอยู่ค่ะ เป็นห่วงโซ่นะคะ ตัวอักษรนะ ที่เกี่ยวข้องนะคะ เป็นตัว C ตัว H แล้วก็ตัว S โอเคแล้วเรามาเปิดไพ่ดูสถานการณ์ของคุณกับเขานะคะ คนที่คุณถามถึงคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนที่คบกันอยู่นะคะ ได้หมด Ten of Cups Nine of Cups Six of Cups Two of Cups ว้ายตายแล้วตายแล้ว Two of Cups ออกมากับ True Love Ten of Cups อีกต่างหาก Six of Wands Nine of Wands Nine เอ่อ Eight of Pentacles Nine of Wands The World Temperance โอเค สถานการณ์นี้นะคะ คุณกับเขานะ อาจจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ที่รู้สึกคิดถึงวันวานเก่าๆนะคะ ที่เคยมีเวลาชิดใกล้ สถานการณ์ที่เคยอยู่ด้วยกัน เคยทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นอยู่ด้วยกันนะคะ หรือเป็นสถานการณ์ที่ในเป็นสถานการณ์ในอนาคตนะคะสำหรับใครที่ยังคบกันอยู่ยังหวานแหววกันอยู่นะคะแล้วไม่ได้อยู่ห่างไกลกันมากเนี่ย คุณอาจจะมี plan กับเขาอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะนัดเจอกันที่ไหนนะ คุณนะคะอาจจะนึกถึงวันวานความสัมพันธ์ที่เคยมีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะต้องจบลงนะคะ เพราะว่าต่างฝ่ายก็ต้องแยกย้ายกันไปทำงานเป็นของที่เป็นหน้าที่ของตัวเองนะคะ หรือบางทีเนี่ยคุณสองคนอาจจะแอบคบกันอยู่นะคะ แล้วจะต้องกลับไปทำในสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำนะคะ ความสัมพันธ์ถ้าคุณนะคะนะคะ ไม่ได้คบกันอย่างจริงจังนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็น friend with benefit กันนะคะ คือแบบเรื่อยๆนะคะ เหนื่อยก็พัก ถ้าอยากรักก็กลับมาคบกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้อยู่เรื่อยไปนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณแอบชอบเขาแล้วเขาจะชอบคุณกลับนะคะ มันมันไม่ใช่เป็นพลังงานที่เป็นแบบนั้นนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดคุณเริ่มต้นแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะไปเจอคนอื่นนะ โอกาสที่จะได้คบกับเขานะคะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้น้อยมากนะคะ ส่วนใครนะคะที่คบกันจริงจังแหละ แต่ว่าแฟนอะไม่ได้อยู่ด้วยกันกับคุณนะคะ เขาเนี่ยก็เป็นคนที่ แรงดึงดูดเหวี่ยงมาให้เจอคุณนะคะ เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นคนที่คุณเคยไปขอพรไว้นะคะ จากพระแม่องค์ไหนก็ตามนะคะ ท่านนี้นะคะดลบันดาลให้เขาเนี่ยมาเจอกับคุณนะคะ เขานะคะก็ ไม่ใช่คนที่แก่กว่าคุณมากนะคะ เป็นคนที่อาจจะอายุเท่ากันเลยนะคะ อายุเท่ากันนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ไล่เลี่ยกันนะคะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นนะคะ เป็นคนที่อยู่ด้วยเนี่ยแล้วรู้สึกสบายใจ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกไม่ต้องเกรงนะคะ ไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องวางตัว ไม่ต้องคิดว่าจะต้องทำท่าไหนยังไงเขาถึงจะรักเนี่ย มันคือคุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วมันอาจจะมีช่วงที่แยกกันอยู่นะคะ มีช่วงที่ เหมือนกับมีกิจกรรมมาเจอกัน แล้วก็ทำกิจกรรมอะไรนะคะ ต่างๆนานาอยู่ด้วยกัน มีความสุขนะคะ พอจากไปเนี่ย เขาก็คิดถึงเรื่องเก่าๆนะคะ คิดถึงวันๆที่เคยอยู่ด้วยกันกับคุณนี่แหละ แล้วเขาเองนะคะ ก็อยากที่จะวางแผนที่จะมาเจอคุณอีกในอนาคตนะคะ แต่ในณตอนนี้เนี่ย สถานการณ์มันยังคงนิ่งอยู่นะคะ มันยังคงนิ่งอยู่เพื่อ คือเหมือนกับเก็บตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ แล้ววันข้างหน้าเนี่ย เขาจะมาหาคุณนะคะ แล้วก็หอบความรักความคิดถึงเต็มๆเลยนะคะ มาเจอคุณเนี่ย แล้วก็มีโอกาสสูงนะคะ ที่จะได้ ใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ หรือในบางคนเนี่ยโชคดีนะคะ เขาก็จะขอคุณแต่งงานนะคะ ภายในการเดทที่ไม่เกินสิบครั้งนะคะ สำหรับคนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ไม่เกินสิบครั้งเขาจะขอคุณแต่งงานนะคะ แน่นอนนะ ถ้าเป็น energy ของ True Love จริงๆนะคะ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ ยังแบบ มา มา มาหายหายนะคะ แล้วความสัมพันธ์มันไม่ได้แน่นแฟ้นอะไรมากเนี่ยค่ะ มันอาจจะต้องใช้เวลานานนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานานมากกว่าจะเรียนรู้กันและกันเนี่ย ถ้าเกิดคุณทำให้เขารักคุณได้อย่างแบบทุ่มสุดตัว ทุ่มสุดใจแล้วอ่ะ เขาเนี่ยจะมา ขออยู่ด้วยกันกับคุณนี่แหละค่ะ มีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณจะไปอยู่ที่นู่นกับเขา หรือเขามาอยู่ที่นี่กับคุณ มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสองทาง แล้วเขาจะให้สิทธิ์ที่คุณเป็นคนเลือกนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่จะต้องเลือกว่าคุณจะไปนู่นหรือเขาจะมานี่ก็คือเรื่องฐานะการเงินนะคะ ถ้าเขาจำเป็นต้องทำงานที่นู่นต่อยังไม่เกษียณเขาจะอยู่ที่นู่นนะคะ แต่ถ้าเกิดงานของเขาเป็นงานที่อาชีพอิสระทำที่ไหนก็ได้นะคะ เขาก็ จะไปไปมาๆเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเกิดคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่แบบเป็นศิลปินอะไรพวกนี้ เขาจะมาอยู่ที่นี่กับคุณได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย